E benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
ได้เรียนกับครูที่หลากหลายขึ้นครับ ได้เรียนครบชั้น ได้เรียนครบวิชากับครูที่หลายๆด้วยครับ
ตัวเองนี่คือนี่คือสิ่งที่อยากให้ชุมชนอื่น ๆ ที่ยังอยู่โรงเรียนขนาดเล็กแล้วไม่ยอมไม่ยอมมาทำตามนโยบายนะคะ แต่จริง ๆ แล้วความรักความหวงแหนในท้องที่ท้องถิ่นทุกคนเข้าใจค่ะ แต่เราก็ต้อง open mind ไหม ว่าพอมองย้อนกลับไปทุกๆที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง โอเค ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพทใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่ง